จิตของเราไม่อยู่ เหตุใดไม่อยู่เพราะว่าจิตไม่เคยชินอยู่กับตรงนี้ จิตเคยชินอยู่กับความพอใจกับความไม่พอใจ มันจะเดินอยู่สองอยู่สองสายเดินอยู่สองทาง รับอยู่สองอารมณ์ มันไม่ชำนาญต่ออยู่ซื่อๆนี่ มันไม่ จิตของเราไม่ไม่ชำนาญอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราให้มีให้มีการกระทำเนี่ย มากๆเราถึงได้เปลี่ยนจากคิด คำว่าผิดพอใจก็เป็นความคิดไม่พอใจก็เป็นความคิด เราเปลี่ยนจาก นั่นคือความคิดนั่นคือความหลง เราเปลี่ยนจากความหลงมาเป็นความรู้ ก็รู้สึกนะเปลี่ยนมาทันทีหัดรู้ หัดรู้เบื้องต้นหัดรู้กายนี่ก่อน หัดรู้กายนี่ก่อนกายเคลื่อนไหวไปให้เราหัดรู้ หัดรู้ตัวนี้ก่อน อย่าไปอย่าไปดูตัวที่ว่าพอใจกับไม่พอใจอย่าไปดูตรงนั้น ให้มาดูตรงความรู้สึกตัวนี้ก่อน เอากายเป็นหลักเอากายเป็นฐาน เนี่ยกรรมฐานอยู่ตรงนี้กรรมะคือการกระทำเรากำหนดรู้อยู่นั้นคือกรรม กรรม ฐานคือที่ตั้งของ ของกิจและของกรรม เนี่ยตั้งไว้ถึงลงไปที่กายนี่แล้วกำหนดรู้อยู่ที่การเดินบ้างการ ยืนบ้างการนั่งบ้างการนอนบ้างอะไรบทสี แล้วหัดดูตรงนี้หัด เอากรรมมาประกอบ กรรมตัวนี้ถ้าเราประกอบขึ้น นะ ประกอบขึ้นเรื่อยๆกำหนดรู้เรื่อยๆกรรมตัวนี้เปลี่ยนไปเป็นกรรมฐาน เป็นกรรมฐานกรรมฐานคือลื้อถอน ออกลื้อถอนจิตออกมาจากอารมณ์ ถอนออกมาลื้อออกมาแต่ก่อนจิตเราเป็นทาสของอารมณ์ เป็นทาสของความผิดความถูก หลวงพ่อเทียนจะบอกตรงนี้ว่าเป็นทาสของความคิด คือความคิดความเดียวเนี่ยมันเป็นไปทุกอย่าง จิตเราเป็นทาสของความผิดความถูกเป็นอยู่อย่างนั้นมาตลอด ทุกคนจะเป็นอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นหมด พอเรามาหัด หัดดึงจิตออกมาจาก จากความผิดความถูกมาเป็นความรู้สึกตัว มาเป็นตัวปัจจุบัน ตัวปัจจุบันกายกายอยู่ในใจอยู่นั่น หาเรื่องเราหาเรื่องหาพิธี ให้กายกับใจมันมาอยู่ให้กายกับใจของเรารวมกัน รวมกันเป็นหนึ่ง นี่คือตัวสมาธิ รวมกันเป็นหนึ่งกายทำอะไรใจรู้กายทำอะไรใจรู้กายทำอะไรใจทำด้วย เพราะว่าเทียนให้ความหมายตรงนี้ว่ารูปธรรมนามธรรม รูปคือกายแล้วนี่ละนามคือใจ หาวิธีให้กายกับใจรวมมาเป็นหนึ่ง ถ้ากายกับใจรวมมาเป็นหนึ่งแล้วนั่นคือตัวกลางกลางมัชฌิมาปฏิปทาตัวปัจจุบันนขณะ ถ้าจิตเราอยู่ถ้าจิตเรามาอยู่ตรงนี้ใจเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย นะอย่างอาจารย์มหาว่านั่นนะ จิตเรายิ่งหยุดยิ่งมีกำลัง จิตเรายิ่งคิดยิ่งอ่อนแอ พอเรามาอยู่ตรงนี้ จิตเรามาอยู่กับปัจจุบันนขณะ จิตเราค่อยค่อยแข็งขึ้น ค่อยแก่กล้าขึ้น คำว่าแข็งในที่นี้ นะ ภาษาปฏิบัติว่าอินทรีย์แก่กล้า เมื่ออินทรีย์แก่กล้าไม่จิตแข็งแล้วนะ จิตของเราจะไปกระทบ กับรูป นะ ก็จะไม่ไปตามรูปรูปดีรูปชั่วไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องแต่ก่อนมันเกี่ยวข้อง ได้ยินเสียงก็เหมือนกัน นะพอได้ยินเสียงมาเสียงดีเสียงชั่ว ก็จะรู้ก็จะผ่านไม่ติด แต่ก่อนเกิดประสบกับรูปก็ติดกับเสียงก็ติด กับกลิ่นก็ติดรสติดหมดทวารทั้งหก ทวารทั้งหกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นด่านกักสัตว์ ให้ติดอยู่ เนี่ย เป็นบาดด่านกักสัตว์ให้ติดเราจะต้องติดติดทุกด่าน เราพยายามมาผ่านด่านให้ได้ นะด่านรูปก็ด่านตาเนี่ย รับอารมณ์เนี่ย ผู้มีสติ จะรู้ทันที ถ้ามีสติจะแก้ทันทีตรงนี้ไม่ติด ด่านเสียงก็เหมือนกันด่านหูก็เหมือนกัน เราทำให้ผ่าน เสียงมาโอ้ มาแล้วเสียงดีเสียงชั่วจะรู้ จิตของเราถ้าฝึกแล้วจะรู้มาจิตของเราจะไม่เป็นทาส ของ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส จะไม่เป็นทาสของเราเหมือนแต่ก่อน นี่คืออินทรีย์แก่กล้า เนี่ยจิตจิตเข้มแข็ง ไม่อ่อนแอปั้วเปี้ย เราโกรธง่ายเท่าใดจิตอ่อนแอเท่านั้น นั้นเราคิดมากเท่าใดจิตอ่อนแอเท่านั้น อย่าไปอยู่ตรงนั้น ให้มาอยู่กลางๆตัวรู้สึกตัวเนี่ย เป็นตัวกลางๆเป็นตัวกลางๆเป็นรวมกลางๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ตั้ง เป็นที่ตั้งของจิต กรรมฐานอยู่ตรงนี้ละ อยู่ตรงตัวปัจจุบันนะขณะ หัดบ่อยๆหัดบ่อยๆหัดเรื่อยๆจิตของเราเนี่ยหัดเรื่อยๆหัดบ่อยๆมันก็ชำนาญ ในการรู้ ในการรู้ตัวยกมือขึ้นรู้เดินรู้นั่งรู้นอนรู้เนี่ยรู้อันนี้เป็นพื้นฐาน หัดรู้บ่อยๆก็ชำนาญในการรู้ ขยับเขยื้อนตรงไหนมันจะรู้กายกับใจจะเป็นหนึ่งเดียวกัน กายกับใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เนี่ยทำให้สติมีน้ำหนัก เคลื่อนไหวตรงไหน ให้มันคืนมาทันที กายเคลื่อนไหวพับคืนมาทันที แม้แต่กระพริบตา แม้แต่หายใจ เนี่ยมันก็จะรู้ มันก็จะรู้จะมีสติมากำหนดรู้ อย่าให้อยู่กับตัวหลงให้เปลี่ยนมาอยู่กับตัวรู้ ตัวรู้สึกตัวตัวเดียวนี้ละ ให้มามาอยู่กับตัวนี้ก่อน ให้มาอยู่กับตัวนี้บ่อยๆไปกับตัวนี้บ่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย จิตของเราตัวเนี่ยอยู่ไปกับความรู้สึกเรื่อยๆมันก็ พอเคยชินน่ะ พอเคยชินอยู่กับตัวรู้เนี่ย มันเห็นความหลงน่ะมันจะไม่ไป พอหลงมันจะรู้ทันที นี่ หลงไปกับอารมณ์เนี่ยที่ส่งที่ส่งมา ให้เรารู้นี่ ก็มีทวารทั้งหกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสตาหูจมูกลิ้น กายใจแล้วมันส่งมา ส่งมาแล้วก็จะรู้ ส่งมาแล้วก็จะรู้รู้แล้วผ่าน รู้แล้วแล้ว รู้แล้วแล้ว ตัววิปัสสนาคือรู้แล้วมันแล้ว รู้แล้วไม่เป็นเรื่องเป็นราว ไม่ถือความยาวสาวความยืดเหมือนแต่ก่อน เรานี่ รู้แล้วมันไม่แล้ว นะรู้ว่าโกรธมันไม่แล้วมันโกรธต่อมันสืบต่อก็รู้ว่าโกรธมันไม่ดี แต่เราหนีมันไม่ได้ นะ หนีมันไม่ได้ เรามาลนลงกัน หนีมันซะ ความโกรธหนีมันซะเอาไว้ทางหลังซะ มันหนีได้ เราอยู่ไปอย่าไปอยู่กับอารมณ์โกรธ อารมณ์ไม่พอใจอย่าไปอยู่ มาอยู่กับความ อยู่กับสติอยู่กับปัจจุบันคือรู้ รู้ว่ามันโกรธ สองสองรู้นะ มันโกรธนี่ รู้หนึ่งละ มันโกรธเนี่ยรู้รู้หนึ่งแต่ก่อนเราไม่รู้เลยว่ามันโกรธเนี่ยเราเป็นผู้โกรธ เราเป็นผู้โกรธเราเป็นผู้สนองมัน ทีนี้พอมีสติ สมบูรณ์เนี่ย พอมันโกรธรู้แล้ว เราไม่เป็นผู้โกรธ แต่เป็นผู้รู้ว่ามันโกรธ ตรงนี้มันเป็นได้จริงๆหรือ รับรองหลวงพ่อรับรองเป็นได้ เป็นได้ เห็นความโกรธเหมือนเห็นพิษพิษ โกรธที่ใดนะโอ้ ไฟนรกมาแล้ว นั่นไฟนรกมาแล้ว จิตใจเศร้าหมองโกรธนะ จิตใจเศร้าหมองจิต ไม่เอาไม่เอามันจะไม่เอามันจะไม่รับ บางทีเราแกล้ง แกล้งให้มันโกรธ โกรธซะโกรธซะมันก็ไม่เอา ไม่น่าเชื่อ ญาติโยม